ทำไมหล่อกว่าครีม เป็นยังไงพอโตมาเป็นผู้ใหญ่ปวสหนึ่งรู้เรื่องขึ้นใช่ไหมนี่
ครับแม่
อย่าให้แม่พูดยาก
ครับ
ครีม ครีมนั่นนี่ คง
คิมครับแม่
ฮะ
คิมครับ
คิม
ครับ
แม่ไปเรียกเองใช่ไหมครีมอ่ะ
ครับ
เรียกเหมือนผู้หญิงเลยเนาะคิม
ครับ
หนูชื่ออะไร เต้ เต้เต้ ชื่ออันนี้คิมอันนี้เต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 ้มาใกล้ๆสิ มาใกล้ๆ ปีนี้จะโตแล้วนะ18หรือยังเนี่ย20คิม
19ครับ
19
ครับ
อันนี้20โตแล้ว สายเขียวไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปยุ่งมันเข้าใจไหม
ไม่ยุ่งสักอย่าง
โอ้ โคตรดีเลยลูกแม่ไม่ยุ่งสักอย่างเลยนะน้ำท่อมก็อย่าไปยุ่งมัน
ไม่ครับ
4คงลงคูณร้อยไม่ต้องเลยลูกพอมันติดไปแล้วมันออกยาก
ครับ
เข้าใจไหมเต้เต้ มันออกยาก แล้วมันทำให้ใจนี่คึกขนอง แม่ก็โอ้ยเห็นไหมน้องที่ขึ้นมาใหม่15 ปีอ่ะ เนี่ยกำลังห้าวเขาเรียก เนี่ย วันรับน้องเนี่ยมันจะเห็นฤทธิ์เดชแม่
ครับ
มันจะเห็นฤทธิ์เดชแม่ไม่ใช่เห็นฤทธิ์เดชมันนะวันรับน้องเนี่ยไอ้15 16 15หยกหยก16ย่อนย่อนปวชหนึ่งโอ้โห ซาได้ใจเต้เต้เห็นไหม เขายังไม่ผ่านพวกเราผ่านมา3 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
นะคิม นี่แหละ เอาตั้งใจเรียนลูกตั้งใจเรียนนะครับไม่แล้วต้องไปยุ่งยาเสพติดห้ามยุ่งเด็ดขาดเข้าใจไหมลูก
ครับ ครับ
ถ้ายาเสพติดไม่ยุ่งนี่อยากไปญี่ปุ่นก็ได้ไปนะ
ครับ
แม่ว่าเงินเดือนเดือนละแสนนี่น่าสนใจอยู่นะ
ครับ
เพราะว่า บางครั้งมันก็ต้องช่วยครอบครัวเข้าใจไหมเต้เต้
ใช่ครับ
อย่าเอาแต่ตัวเองรอดมีความสุขคนเดียวไม่ได้เกิดมาเป็นครอบครัวนี่ต้องเอาครอบครัวให้รอด เข้าใจคำนี้นะ
ครับ
คำว่าครอบครัวรอดนี่คือต้องหาเงินเข้าไปในสู่ระบบของครอบครัวให้ได้ไม่ใช่ทิ้งให้เป็นภาระของพ่อของแม่มันเป็นภาระของลูกด้วย เต้เต้เข้าใจคำนี้นะครับ คิม
ครับ
โอเคครับ
ไปเรียนแล้วครับแม่
ครับ ครับ โอ้ยหล่อใช่สองคนนี่แม่รักมา3 ปีแล้วอันนี้มาใหม่